ยินดีต้อนรับสู่การฝึกอบรม การปฏิบัติตามข้อกำหนดของสินค้าที่หมดอายุแล้ว ภายใต้ข้อกำหนดของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง Amazon ถือว่าสินค้าทั้งหมดที่คุณภาพ การทำงาน หรือประสิทธิภาพเสื่อมสภาพลงตามเวลา เป็นสินค้าที่มีการหมดอายุ วันหมดอายุหมายถึงวันสิ้นสุดของ ระยะเวลาภายใต้เงื่อนไขการเก็บรักษาที่ระบุไว้ ซึ่งหลังระยะเวลาดังกล่าว สินค้าอาจไม่มีคุณภาพและคุณสมบัติที่ปลอดภัย ตามปกติที่ลูกค้าคาดหวัง สินค้าที่มีการหมดอายุ จะต้องปฏิบัติตามนโยบายสินค้าหมดอายุของ Amazon คุณสามารถดูข้อมูลนโยบายเหล่านี้ โดยเข้าไปที่ศูนย์ผู้ขาย จากนั้นป้อนนโยบายวันหมดอายุ ในช่องค้นหาที่ด้านบนของหน้า การไม่ปฏิบัติตามอาจส่งผลต่อความสามารถในการขายในร้าน Amazon ได้ ปัญหาสินค้าหมดอายุมักเกิดขึ้นเมื่อลูกค้าได้รับ สินค้าหลังจากที่หมดอายุแล้ว หรือเมื่อลูกค้าไม่มีเวลาเพียงพอที่จะใช้งานหรือบริโภค ก่อนที่สินค้าจะหมดอายุ ลูกค้าอาจเชื่อได้ว่า มีการดัดแปลงแก้ไขสินค้าเพื่อซ่อนวันหมดอายุ หากมีการปิดหรือขูดขีดวันหมดอายุของสินค้า ขอเชิญพบกับมาธาเธอสั่งอาหารเสริม หนึ่งร้อย ชิ้น ในตอนที่อาหารเสริมมาถึง เธอพบว่าสินค้าจะหมดอายุในอีก สามสิบ วัน ซึ่งไม่มีเวลาให้เธอมากพอที่จะบริโภค อาหารเสริม หนึ่งร้อย ชิ้นก่อนหมดอายุ บริษัทใดๆ ซึ่งเป็นผู้ที่ขายสินค้าดังกล่าวในร้าน Amazon ได้ละเมิดนโยบายเกี่ยวกับสินค้าหมดอายุ เนื่องจากมาธาไม่มีเวลามากพอที่จะใช้หรือบริโภค สินค้าดังกล่าวก่อนวันหมดอายุได้อย่างสมเหตุสมผล เมื่อคุณลงรายการสินค้าที่มีวันหมดอายุ คุณควรตรวจสอบให้แน่ใจว่า รายละเอียดวันหมดอายุของสินค้า รวมถึงการติดฉลากและบรรจุภัณฑ์ เป็นไปตามแนวทางด้านความปลอดภัยสำหรับสินค้าและอาหาร และกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประเทศที่คุณลงรายการสินค้า คุณได้สื่อสารอย่างชัดเจนว่าสินค้ามีวันหมดอายุระบุไว้บนหน้ารายละเอียดสินค้า คุณตรวจสอบกระบวนการควบคุมคุณภาพของคุณเป็นประจำ คุณยืนยันว่าสินค้ามีวันหมดอายุ มีเวลาให้ลูกค้ามากพอที่จะใช้งานหรือบริโภค คุณฝึกอบรมพนักงานของคุณให้จัดการและตรวจสอบสินค้าได้อย่างถูกต้อง และคุณได้ตรวจสอบว่าสินค้าไม่ได้สัมผัสกับความชื้น มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิหรือปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่ออายุการใช้งานของสินค้า เมื่อคุณจัดส่งและจัดเก็บ นอกจากนี้หากคุณใช้ เอฟ บี เอ คุณควร ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้ระบุวันหมดอายุที่ถูกต้อง เมื่อเติมสินค้าคงคลังของคุณ คุณควรเพิ่มคุณสมบัติเป็นสินค้าที่หมดอายุได้ ประเภทการหมดอายุของสินค้า และอายุการเก็บรักษาใน เอฟ ซี ให้กับรายการสินค้าด้วย เมื่อคุณจัดส่งสินค้าไปยัง เอฟ ซี โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีวันหมดอายุระบุไว้ที่เดียวนอกบรรจุภัณฑ์ เอ เอส ไอ เอ็น ที่จัดส่งในบรรจุภัณฑ์เดียวกัน ควรมีวันหมดอายุเดียวกัน หากมีวันหมดอายุหลายวันสำหรับ เอ เอส ไอ เอ็น เดียวกัน ก็จะต้องแยกส่งสินค้าที่มีวันหมดอายุต่างกันในอีกกล่องต่างหาก สิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าสินค้าที่คุณจัดส่งไปยัง เอฟ ซี ต้องมีอายุการเก็บรักษาขั้นต่ำที่เหลืออยู่ บวกกับวันเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับประเภทสินค้าของคุณ ในการพิจารณาถึงจำนวนวันเพิ่มเติมให้กับสินค้าของคุณ ให้ไปที่ศูนย์ผู้ขายแล้วค้นหาวันหมดอายุบนสินค้า เอฟ บี เอ การตรวจสอบสิ่งที่ลูกค้าพูดถึงเกี่ยวกับสินค้า สามารถช่วยคุณระบุสาเหตุของปัญหาใดๆที่สินค้าของคุณอาจมีได้ หากต้องการตรวจสอบสิ่งที่ลูกค้าพูดถึง ให้ลงชื่อเข้าใช้ศูนย์ผู้ขายเป็นประจำและตรวจสอบ ข้อความจากผู้ซื้อที่ส่งโดยใช้การส่งข้อความระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย ความคิดเห็นของลูกค้า รีวิวของสินค้า การคืนสินค้าตามนโยบาย A to Z สินค้าที่ถูกส่งคืน สรุปข้อร้องเรียนของลูกค้า และแดชบอร์ด ความเห็นจากลูกค้า โปรดจำไว้ว่าหากต้องการปกป้องสถานภาพของบัญชีคุณจากผลกระทบ ที่เกิดจากการละเมิดเงื่อนไขสำหรับสินค้าหมดอายุ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมาย รวมถึงนโยบายเกี่ยวกับสินค้าหมดอายุของ Amazon ทั้งหมดนี้คือการฝึกอบรมการปฏิบัติตามข้อกำหนดของสินค้าที่หมดอายุแล้ว ขอบคุณและขอให้ขายในร้านค้า Amazon อย่างมีความสุข